สบายดีสบายดีทุกคนและมื้อนี้มาอยู่กับกุ้งอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้นะทุกคนมื้อนี้ถือว่าอุณหภูมิอยู่ที่สะหวันนะเขตประเทศลาวมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศบ่ร้อนแล้วก็ พออยู่เนาะแบบว่าอากาศกำลังเย็นเพราะเมื่อวานนี้มีฝนตกฝนตกอากาศชุ่มเย็นนะทุกคน อยู่ที่ แขวงอื่นหรือว่าอยู่ที่จังหวัดอื่นที่ ทุกคนอยู่เดเป็นจั่งใดอากาศร้อนบ่ อันเป็นจั่งใดเนาะ สองสามมื้อที่ผ่านมากุ้งเห็นข่าวเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว ถือว่าอุณหภูมิน่ะสูงร้อนสี่สิบองศาบวกๆเนาะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแต่ละพื้นที่เนี่ยมันร้อน ร้อนทุกพื้นที่เลยไปอยู่ไสก็ร้อนอ้าวเนาะ แล้ว หลังจากที่มีอากาศความร้อนเก็บสะสมมาโดน หลายมื้อเนาะแล้ว มื้ออ่า สองสามมื้อที่ผ่านมาคือวันที่สามพฤษภาที่ผ่านมาได้มีพายุเข้าทั้งอยู่ไทยและก็อยู่ทางฝั่งลาวซึ่งว่าเป็นพายุฤดูร้อนที่รุนแรง ขนาดเลยเนาะเฮ็ดสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชนจำนวนหลาย อ่ากุ้งที่กุ้งเห็นในข่าวที่หลายๆคนเอาลงตามโซเชียลต่างๆเนาะกุ้งจะเห็นว่าอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะทุกคนอยู่ไทยแล้วก็อยู่ทางละทางอันนครหลวงเวียงจันทน์ของลาว เขตทางเหนือแขวงไชยะบุรีอุดมไซแบบนี้เนาะ หลวงพระบางมีพายุเข้าที่รุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายให้ประชาชนหลายแรงอันนี้เนาะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะว่ามันความรุนแรงของพายุนี้ส่ำใดซึ่งบ่เคยเกิดมาตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ใหญ่มาบ่เคยมีพายุที่รุนแรงแบบนี้อยู่ที่บ้านเราจักเทื่อเนาะอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงแบบอยู่ไทยจังหวัดภาคอีสานแบบแรงแบบนี้ยังบ่เคยมีอยู่ประเทศเราและบ่เคยเกิดขึ้น มาก่อนที่แบบรุนแรงและก็สร้างความเสียหายหลายปานนี้เนาะเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปเลยไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะรุนแรงส่ำใด
อุ้ยเสาไฟ
เสาไฟฟ้า
พี่น้อง เชี่ย เอาไงดีอะ อุ้ยตรงนั้นเสาไฟล้มเหมือนกันพี่น้องข้างหน้า ถอยหลังก็ไม่ได้ด้วย
ถอยไม่ได้นี่ไงพี่จะวนกลับ
วนกลับไม่ได้เสาไฟล้มเหมือนกัน
ตรงไหนวะ
น่ะ
อ้าวเพิ่งล้มด้วย
ใช่ ยังไงดีอะอุ้ยกลัวอะ
เธอดูเสาไฟดิ
เจอกำลังจะล้มแล้วอ่ะ
อย่างน้อยออกจากเสาไฟฟ้าก่อน
โอเคโอเค ได้เลยเหรอพี่น้อง
หม้อแปลงหม้อแปลง
สวัสดีนะครับ อันนี้คือ อ่า แยกดับเพลิงนะครับ แยกดับเพลิงกลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ตอนนี้คือสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดคือ อ่าลมฟ้าลมฝนมานะครับ แล้วก็เสาเอียงนะพี่ เสาเอียงเนี่ยก็อันตรายมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักอ่าเกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือเสาเอียงนะครับ กลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับ อันตรายมาก นี่ครับ นี่คือเหตุการณ์พายุ ฝนฟ้าถล่มวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ต้องบันทึกไว้นะพี่นะ ไฟยังไม่ตัดนะครับ นี่ครับพี่ นี่ต้องระมัดระวังนะครับผม วันนี้คือน่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวมากนะครับเนาะ ยังไงก็อ่าฝากเกี่ยวกับเรื่อง ลมฟ้าลมฝนนะครับ ช่วงนี้อุตุเตือนพายุนะครับเนี่ยพี่เอียงขนาดนี้นะครับ ยังไงติดตามที่เพจข่าวอุตรดิตถ์ตลอดตลอดกันนะจ๊ะพี่ ตอนนี้คือพี่เจ้าหน้าที่เขากำลังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ปิดถนนก่อนนะจ๊ะพี่ แจ้งไว้นะครับผม
ตั้งรถล้มเลยเหรอ ตอนมานี่ตอนมา อะไรจะล้มมาหาเราไม่ตันออกเถอะตัน เสาไฟฟ้าสายขาดไฟขาดแน่เลย พอฤดูร้อนเนี่ยก็บ้านพังโอ้หลังไปเลยไปเลยน่ากลัว อุ้ย
หลังคาเปิด
มาบาทเดียวเลย
เอามาเลยโอ้รถจักรคอย
บาทเดียวเลยไป นับได้ไป มังเทพตกต้นไม้ไปเลยวะไป
ต้นไม้เขาใส่มาเลย
ป้าบนเกี่ยวรถแตกอะไร
ถ้าโทรมาบาทเดียวแบบ
อืม
เอามาเขาได้แม่พุ่งเขาเลยเนี่ย
พังมันเลย
พังหมดเลย โอ้ย เห็ด
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่แล้วมาลูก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 มานี่มานี่มานี่ลูก มานี่มานี่ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
พี่ถอยถอยถอยพี่ถอยได้ไหม
ถอยถอย
พี่ใจเย็นๆพี่เอา ว้าทุกคนพายุตะแรงเข้า เริ่มหมดเลย นี่เลยทุกคน มันมาบึดเดียวนึงนะ รู้ไหมทุกคน
เนาะทุกคนที่กุ้งให้เบิ่งผ่านมาแล้วนั้นเนาะก็เป็นความรุนแรงของพายุที่ว่าขนาดเสาไฟฟ้าที่ใหญ่เนาะทุกคนก็ยังล้มรถรางพาหนะต่างๆได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนอ่าสินค้าเนาะบ่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเรือนซานบ้านช่องถือว่าสร้างความเสียหายหลายแรงทุกคนแล้วก็ทางโรงหมอเนาะหรือว่าโรงพยาบาลก็แบบแต่ละคนถ่ายคลิปมามีแต่คลิปเป็นตาย้านแบบโอ้ยแรงอีหลีพายุเนาะอ่าลมมันแรงมาพัดมาแรงสร้างความเสียหายทั้งฝนทั้งลมเอิ้นว่าพายุฤดูร้อนนี่เป็นพายุที่รุนแรงและก็อันตรายขนาดเนาะทุกคนเนาะแล้วอยู่ที่จังหวัดพี่น้องอยู่หรือว่าทุกคนอยู่หรือว่าทาง เอฟ ซี หลายคนที่ได้เข้ามาเบิ่งนี่เนาะเป็นจั่งใดเนาะมีพายุเข้าบ่มีฝนตกบ่แต่บางเขตเนาะพายุบ่เข้าแล้วก็ฝนก็บ่ตกอีกเดะเออบางบ่อนก็มีทั้งพายุมีทั้งฝนมีทั้งแดดเนาะถือว่าโลกเรานี่นับมื้อก็อ่ามีพายุรุนแรงนับมื้อขึ้นไปเรื่อยๆเนาะผ่านมาบ่เคยมีความรุนแรงปานนี้นับมื้อนับเพิ่มขึ้นความรุนแรงของพายุทุกคนต้องมีสติมีความระมัดระวังติดตามกรมอุตุไว้เด้อเราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอเนาะกุ้งแบบย้านแรงเนาะพายุนี่เป็นสิ่งที่บ่มักเลยบ่อยากให้มันเกิดบ่บ่อยากให้มีพายุเลยถ้าถ้าฝนตกนี่ได้อยู่โอเคอยู่แต่คันพายุนี่มันโอ้สร้างความเสียหายถ้ามีพายุเข้าปานใดแล้วแม่นแบบนอนบ่อยากหลับเนาะทุกคนเนาะแล้วกุ้งก็ฝากทางเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องชาวค้าขายเนาะพี่น้องทุกคนที่ว่าได้รับผลกระทบจากพายุเนาะกุ้งต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะมีกำลังใจสู้ต่อไปขอแสดงความเสียใจนำผู้ที่ว่าได้รับผลเสียหายผลกระทบผู้ที่ได้รับผลกระทบบางคนก็รับผลกระทบน้อยบางคนก็รับผลกระทบหลายแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนาะกุ้งต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อที่ได้รับผลกระทบผลเสียหายจากอุทกภัยภัยธรรมชาติครั้งนี้เนาะทุกคนต้องสู้ต่อไปเนาะถึงว่าจะเป็นจั่งใดก็ตามกุ้งจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่เคียงข้างทุกคนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะกุ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะสู้ต่อไปและมื้อนี้เนาะทุกคนกุ้งก็จะลาทุกคนไปก่อนกุ้งขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะกุ้งได้อ่านทุกๆคอมเมนต์และกุ้งก็ได้ตอบอ่าคอมเมนต์ของ เอฟ ซี หลายคนเนาะกุ้งต้องขอบใจและก็ดีใจหลายๆที่ว่าทุกคนเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกุ้งเนาะและมื้อนี้กุ้งก็จะได้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่มื้อหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ้งแหน่เนาะมื้อนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย